สวัสดีครับพี่น้อง เจ้านี่ก็ครับผมย่างปลาครับ ย่างปลาดุกครับผม สุดยอดครับ ยัง หุยเลยพี่น้อง ย่างปลาดุกเนาะเมนูเช้านี่เนาะ โตงามๆครับผม เต็มตะปิ่งเลยครับ ตะปิ่งนี่ก็6 โตครับผม โตงามๆใส่สวยๆครับผม เหลืองอุ้ยหุยเลยครับพี่น้อง ตะปิ่งนี่ก็5 โตเนาะ สวยงามครับเนาะพี่น้อง เมนูเช้านี่ครับ อย่างเหลืองอุ้ยหุยกัน ม้วนหนึ่งกับลาบเนาะพี่น้อง หนึ่งก็กิน ตูเนาะ คักเติบดูครับพี่น้อง เนี่ยบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ หากินตามภาษากินปูกินปลาไปซั่นเนาะพี่น้อง สุดยอดครับ เมนูย่างปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดครับ บ้านนอกบ้านนา สวยงาม ครับผม มีมาเสริมครับมีมาเสริมอีกตัวหนึ่ง ปลาแห้งเนาะพี่น้อง เหลืองงามทำเลยพี่น้องเอ้ยพูดละ เหลืองหุยหุยเลย ป๊าดโถ กลับแล้วครับ หนาผู้ใหญ่ครับ
น้ำมันมากเจ้าพากันไปหาปลาได้กัน เป็นปล่อยน้ำมากับมือสาย ลำลังรองมาจ้ะ
สุดยอดเลยครับสองตาปิ่งครับผม
ปลาขาวไม่ได้โตมาก
สวยงามเลยครับ กับเมนูเช้านี้เนาะ6 โตก็51 โตพอดี กับ ของเสริมของทับเสริมกับตัวล่าง ปลาขาวครับพี่น้อง ครับผมเมนูเสริมในบ้าน มีอย่างแน่เนาะเมนูเสริมในบ้านว่า พี่ คักครับมันนี่ ก็มีไข่ดาว ผัดกะเพราเนื้อเนาะพี่น้อง นี่ สามปากก็อาหารหวาน ผลไม้ครับบักม่วงสุกพี่น้อง สุดยอดแล้วครับเมนูบ้านเฮาเนาะ สามปากกินซ้ำนี้ก็พอครับผม ครับผม มักกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทีมงานระบบเสียงรากหญ้ากิตติพงษ์ Music น้ำเลิกครับผม เจ้าการรีวิวกับข้าวเช้านี่ครับผม ไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ติดใจกดไลค์กดแชร์ครับผม ให้น้ำในเด้อครับ ปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ